หวัดดีค่ะพวกเธอ วันนี้ฉันไปที่ทะเลแล้วหลาวเธอ ฉันชอบนะไปทะเล พาลูกพาหลานไปเที่ยวเธอ วันหยุดก็ไม่รู้จะทำไรก็ไปเที่ยวแหละ ไปเอานี่เธอแลนี่บรรยากาศรอบข้างนี่ แลมันก็สวยนะ แต่ว่าไอ้เนี่ยคลื่นมันแรงสักนิดนะเธอนะ มันมากินลูกชิ้นกันเลยเธอ ไปทะเลไม่รู้กินไรก็กินลูกชิ้นเธอ เสียบลูกชิ้น เสียบลูกชิ้นย่างก็ตรงนั้นแหละ แต่ตอนใต้ตอนนี้แหละ ซื้อถ่านมาก็ย่างกันเธอ และบรรยากาศอะสวยมากเลย ต้นสนจัด ลมอากาศก็ถ่ายเทเธอ ชอบไปทะเลเพราะลมมันแหละ ตัวช่วงนี้อากาศร้อนเธอ อากาศร้อน บรรยากาศร้อน ไปคลายเครียดจะมั่งนะเธอนะ นี่แหละทะเลนะ แลคลื่นนะ แต่เจ้าเนี่ย เย็นๆ มันคลื่นไม่แรงนะ แต่พอค่ำๆ คลื่น น้ำมันขึ้น คลื่นมันจะแรงเธอ แต่ว่า โอ้ ฉันชอบอะ ฉันชอบนั่งดูเธอ เสร็จก็จิ้ม <laughs> กินลูกชิ้นกันเลยเธอ ไปเลไม่ต้องกินไรเลย กินลูกชิ้นอย่างเดียว กินเสร็จแล้วก็นอนแลเดือนแลดาวกันละเลยเธอ หลบนู่นแหละ หลังมักริบนู่น กลางคืนนู่น นี่ก็จิ้มลูกชิ้นเธอ มากินด้วยกันเธอ แลบรรยากาศไปฟินดีเธอ นั่งแลบรรยากาศกินลูกชิ้นทีละเม็ดทีละหน่วย <laughs> ไม่ใช่ไรหรอก แลบรรยากาศทะเล ว่าจะเห็นทะเลง่ายทีนะ มากินด้วยกัน บาย